ออกกฎเหล็ก ประจักษ์ชัยห้ามแดนเซอร์ชายเด้งแรงใส่ลำไย ใช้แดนกระเทยแทน นายห้างประจักษ์ชัยออกกฎเหล็กห้ามแดนเซอร์ชายเด้งแรงใส่ลำไย ตัดปัญหาเตรียมใช้แดนเซอร์กระเทยแทน นายประจักษ์ชัยไม่นิ่งนอนใจ ไลฟ์สดเคลียร์ปัญหาดราม่าร้อนที่เกิดขึ้น โดยในช่วงหนึ่งได้พูดกับผู้ที่เข้าไปชมไลฟ์ครั้งนี้ว่า หลังจากเกิดประเด็นเรื่องลำไยกับบอสแดนเซอร์ชาย ทางตนได้ออกกฎเหล็กทันทีว่าแดนเซอร์ชายห้ามเด้งแรง ไม่นิ่งดูดายในเมื่อสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราก็เยียวยา เรื่องความรักมันจัดแจงกันไม่แล้วแดนชายก็ชอบเต้นเด้งใส่ทั้งลูบไล้มันไม่ได้เราต้องมีกฎกติกาว่าจะกอดกันได้แค่ไหน ตัดปัญหาต่อไปเราจะใช้แดนกระเทยแทน แต่ตอนนี้เราใช้แดน PP กับ JR ไปก่อนยังไม่ให้ออก เวลาเต้นอย่าลูบไล้บางทีเด้งแรงเกินไปมันเกิดอารมณ์กันนะ ผมขอร้องพวกคุณเวลาที่คุณจะลูบนักร้องของผมพวกคุณเป็นเหตุ อย่าเด้งแรงไปเด้งแรงใส่กันบางทีเกิดอารมณ์มาได้เลยนะ จบงานแล้วมันไม่จบเพราะมันไปเจอท่าเด้งพิสดารไปปลื้มท่ากัน แดนผู้หญิงเด้งใส่กันแรงแรงได้ แต่ผู้ชายอย่าเด้งใส่กันแรงได้ไหม ต่อไปนี้รับสมัครแดนชายไม่แท้ หลังจากนี้ไม่รับสมัครแดนชายมาแล้ว เกิดเพราะแดนชายกูจะมาเจ๊งเพราะแดนชายไม่ได้นะ ต่อไปรับแดนไม่ชายแล้ว และย้ำกฎเหล็กอีกครั้งว่าแดนฝ่ายชายลดความแรงการเด้งลงมานิดนึง งดเด้งเข้าสงกรานต์เด้งใครเด้งมันอยู่เลนใครเลนมัน ไม่ต้องมาเด้งใส่ศิลปิน JR อยู่ฝั่งซ้าย PP อยู่ฝั่งขวาลำไยอยู่ตรงกลางห้าม featuring กับศิลปิน สุพรรณษาเวชกามา เกิดวันที่ 3 ตุลาคม พศ 2541 ชื่อเล่นอ้าย หรือที่รู้จักกันในชื่อลำไยไหทองคำ เป็นนักร้องลูกทุ่งนักแสดง พิธีกรชาวไทยมีผลงานที่มีชื่อเสียงคือเพลงผู้สาวขาเลาะและพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์อาซากิสินค้าหูฟังและอุปกรณ์ไอทีลำไยไหทองคำ สุพรรณษาเวชกามาชื่อเล่นว่าอ้าย เป็นบุตรสาวของสมชายเวชกามากับหนูแดงคลังมนตรีเกิดที่บ้านผักเผ็ดตำบลน้ำคำอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ครอบครัวมีฐานะยากจนและย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานครเร่ขายของตามสถานบันเทิงยามราตรี เป็นอาชีพเสริมตั้งแต่ชั้นอนุบาล จากนั้นได้เข้ารับการศึกษาในชั้นประถมที่โรงเรียนวัดยางสุทธาราม เขตบางกอกน้อย และเริ่มเข้าสู่วงการดนตรีจากการรับงานกับวงอิเล็กโทน ตอนเรียนป 0.4 โดยทำหน้าที่ร้องเพลงและแดนเซอร์ ต่อมาก็กลายมาเป็นหมอลำซิ่งเดินสายร้องเพลงจนพบกับประจักษ์ชัย นวรัตน์และได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัด และเขาตั้งชื่อให้เธอว่าลำไยไหทองคำจุดที่ทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักคือ เพลงผู้สาวขาเลาะโดยมีทั้งผู้นิยมชมชอบและวิจารณ์การแต่งกาย โดยเธอให้สัมภาษณ์ว่าพฤติกรรมบนเวทีเป็นเพียงการแสดง เมื่อมีคนจ้างเล่นก็ต้องทำให้เต็มที่และทำไปเพื่อเลี้ยงปากท้อง